ของลุงบ่าวมาแล้วจ้าโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยดอกหมากตัวใหญ่บลุ่ม โอ้โหลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้พามาตกปลากันที่ทะเลอ่าวปอเออหาดกวินนะตรงนี้หาดกวินพูดผิด อุ้ยนี่ ได้ปลาแดงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้า สาวปูตกได้ปลาดอกหมากมาอีกตัวแล้วจ้า ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไหนลุง นี่นะคะ มีแต่เบ็ดกระป๋อง ได้มาอีกแล้วนะคะของสาวปู ปลาดอกหมากอีกจ้าเอาลุงบ่าว ลุงบ่าวปลดให้หน่อย นี่จ้าเบ็ดกระป๋องของสาวปูตกได้ปลาดอกหมากอีกแล้วนะ เอาลุงบ่าว <laughs> ลุงบ่าวทำเบ็ด ลุงบ่าวทำเบ็ดสาวปูนั่ง มีแต่สาวปูนะที่ตกได้อ่ะ โอ้ยใกล้จะมืดแล้วจ้าเบ็ดกระป๋องของสาวปูก็ตกได้แต่ปลาดอกหมาก <laughs> ได้ดอกหมากมาอีกแล้ว วันนี้ลุงบ่าวเหมือนจะไม่ได้เลยนะ ลุงบ่าวไม่หมานเลยนะวันนี้ ได้แต่เบ็ดกระป๋องสาวปู นี่ อุ้ยมันหมานแล้วจ้ะทุกคนเบ็ดกระป๋องสาวปูนี่ ยิ่งตกยิ่งตัวใหญ่ขึ้นขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจ้ะ อู้หู มาเป็นฝูงแล้วมั้งเริ่มจะมืดแล้วนะ ไม่แน่ลุงนะ ปลาดอกหมากอุ้ยเริ่มจะตัวใหญ่ อยากได้ตัวเล็กๆโอ้ยลุงระวังฝาลังปิว อุ้ยตัวนี้ดึงมันมือมากตัวมันใหญ่ ได้มาอีกแล้วจ้ะทุกคนนี่ เบ็ดกระป๋องของสาวปูทั้งนั้นเลยนะ ปลาดอกหมากมันจะอยู่เป็นฝูง โอ้โห ดึงกันมันมือ มีแต่สาวปูนะได้มันมือลุงบ่าว <laughs> เบ็ดสามตาไม่ได้ตกเลย ได้มาอีกตัวจากของสาวปู <laughs> ไม่ทันได้ถ่าย ลุงบ่าวแกะหลุดซะแล้วนะ อืม ของลุงบ่าวมาแล้วจ้าโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยดอกหมากตัวใหญ่บลุ่ม โอ้โห โอ้ย นี่นี่นี่ของลุงบ่าวได้ปลาดอกหมากตัวใหญ่บลุ่ม โอ้ยเริ่มมืดแล้วนะเริ่มจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราต้องตามไฟฉาย โอ้ยลุงบ่าวได้ตัวใหญ่บลุ่มเลยจ้า ขอดูก่อน นี่มันกลืนเบ็ดนะ ชมผลงานวันนี้กันจ้าวันนี้ได้ทั้งปลาแดงปลาดอกหมากปลาจ้องมองปลาวัว นี่ได้เยอะอยู่นะคะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ